สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันใหม่นะคะ บ้านสวนทรงรัก วันนี้วันที่สี่เดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ นี่ค่ะพาดูปลาบ้านสวนทรงรักยามเช้าค่ะ ปลาของเราขอบคุณพระเจ้าก่อนนะคะ ทุกกรณีมีทุกรุ่นค่ะ เราเลี้ยงครั้งเดียวแล้วก็ น้องเขาเพาะลูกเองค่ะ ลูกเขาเยอะมาก ลูกปลานิลปลาทับทิม เนี่ยค่ะท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เล็กๆค่ะ เล็กๆเล็กมากๆเลยเขาเพิ่งเพาะออกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมาก เป็นปลานิลกับปลาทับทิมนะคะ เยอะมากๆค่ะ เขาจะอยู่รอบขอบสระเนี่ยค่ะ ของเรามีหลายรุ่นนะคะ เนี่ยรุ่น รุ่นแม่รุ่นพ่อก็เยอะ รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยตัวเนี้ย อืม เห็นไหมคะ ปลาทับทิมน่ารักมากค่ะ สีชมพูค่ะ แล้วก็ปลาปลานิลด้วยนะคะ ที่ออกดำๆนิดๆนี่ค่ะ เยอะค่ะ เยอะมากเลย โอ้ย ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะมาก อู้น้ำเราลงไปเยอะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ เราไม่ได้อยู่บ้านสวนนานเลย แปดวันค่ะ นี่ค่ะ ลมเย็นอากาศดีค่ะ ประมาณ เอ่อ ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหกองศาค่ะ เช้านี้ ยี่สิบหก องศาค่ะ บ้านสวนก็ธรรมชาติยัง ยังคงทนถาวรอยู่นะคะ กลางคืนก็เย็นสบาย ตอนเช้ามาก็เย็น อากาศร้อนเฉพาะตอนกลางวัน เดี๋ยวกระท่อมน้อยเราก็ อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ ถั่วแขกนะคะเนี่ย ปีนี้ไม่ดกค่ะ มีแค่นี้แหละ ปล่อยธรรมชาติเลย ยังไม่ได้เก็บค่ะ เนี่ยค่ะ กระท่อมเรา ก็อยู่กับ ธรรมชาติเนาะ สบายๆ อากาศดีค่ะ อืม ตื่นเช้ามาก็สดชื่น จริงๆเลย นี่ค่ะผักบุ้งเรา คุณน้าสาวก็ช่วยดูแลค่ะ ถอนวัชพืชออกหมดแล้ว เหลือแต่ผักบุ้งอย่างเดียวตอนนี้ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่เยอะๆ ต้นมะขามต้นนี้ก็โตแล้วค่ะ เนี่ยน้องกำลังออกดอกเต็มเลยตอนนี้ โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ